นะคะ อ่ะไป ปึ๊บปึ๊บ ไปเลยไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะทุกคนพยายามยกเข่า ให้สูงสูงนะคะท่านี้มันจะช่วยลดเรื่องของพุงด้านล่างด้วย <laughs> กินอะไรมาเยอะเอาออกบ้างนะ เอาออกบ้างนะคะที่รัก เอาออกบ้างนะสวัสดีทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะพี่ตาสวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะพี่ตาแชร์แล้วขอบคุณค่ะ อ่าไป วู้ ท่านี้เหมือนต้องใช้สมาธินิดนึง เหมือนต้องใช้สมาธินิดนึงนะ ไม่งั้นนะมันจะตีผิดไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเข่าเดี๋ยวเท้าโอ๊ยงง อ่ะไปแล้วไปแล้วเร็วๆมาเลยวันนี้ไม่ต้องโดดเลยไม่มีอุปกรณ์ด้วย แต่สามารถเอาไขมันออกได้ทั่วร่างเลยนะคะ วู้